เอาสวัสดีพี่น้อง มาพอกันในเสาร์วันที่ ยี่สิบสามธันวาคมหกห้าพี่น้อง วันนี้ครับพาเขาป่าคือเก่าแล้วพี่น้อง มาพอกันอยู่ป่าลางเนาะสปอบเนาะ
จ้ะ
เอาสปอบก่อนเดินทาง
สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพ้อกับสาวป๊อบกับตาหนาอีกคือเก่าจ้ามื้อนี้มาลุ้นมาติดตามมึงเด้อจ้าว่าสิได้สิหมานบ่
เอาหลุนน้ำกันยาวๆพี่น้อง ว่าสิได้สิมานบ่มื้อนี้ แห้งพี่น้อง เพิ่นแห้งเนาะหลังแตกเบิดว่า เอา ดอกแบบงามพี่น้อง
เฮ็ดน้ำหมอกเด้อจ้ะ
ดอกนึงพี่น้อง สีแบบงามเลยเนาะ
งามเลยจ้า
อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
เห็ดก่อได้จ้ะพี่น้อง
แต่บางดอกบ่ใหญ่เนาะบ่คือหน้าฝนพี่น้อง
ดอกบ่ใหญ่
เอ้า มีแต่ดอกงามๆพี่น้อง
กำลังบานแข็งเลยจ้ะซ้ำนี่
ดอกตูมก็มีเด้อพี่น้องบัด
เป็นเห็ดก่อจ้ะพี่น้อง อืม
เห็ดน้ำหมอกเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่พี่น้องดอกนี้ ดอกงาม
ดอกงามแฮงพี่น้อง
ดอกงามแฮง
อืม
เอาเอาเลย เอา อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกแบบงามเลย
งามๆเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าห่างๆเลยเด้อจ้ะออกหลายมื้อละ
กอแดงแบบเนาะแบบงามเนาะ
จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง
ตูมงามๆเลยพี่น้อง
งามๆเลยจ้ะ โอ้ดอกหนอกยังมีเนาะโอ้ย
อืมแต่เสียดายเนาะ
แต่เสียดายแห้งถึกมี
เอาอีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ยถ้ารุ่นนี้ได้เคลียร์
ตุ่มหนึ่งจ้า
ถ้ารุ่นนี้ได้เคลียร์พี่น้อง ดินเพิ่นแห้งเพิ่นขึ้นบ่ได้พี่น้อง
ดอกนึงจ้าตูมหนึ่งเด้อพี่น้อง ขาสั่นแห้งพี่น้อง
เอาดอกหนึ่งพี่น้อง เอาสป๊อป ลุย
ดอกงามๆเลยจ้ะกำลังบานงะเนาะ
พุ่นตมหนึ่ง เอาอยู่สป๊อป
เอา
โผล่แล้วเนาะ
โอ้แดดแต่ว่าขึ้นบ่ได้หากใหม่
ขึ้นบ่ได้พี่น้อง ติดหาก ติดหากใหม่พี่น้อง ดินก็เริ่มแห้งแล้วเนาะ
จ้ะ
เอา อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
ดอกหน่อยแต่ว่าแข็งดีเด้อจ้ะพี่น้อง
เอาพอเป็นหมู่แล้วพี่น้องบ้านนี้
เด้อจ้าอยู่ต้นโพนเด้อจ้ะพี่น้อง
อื ม มีแต่ดอกงามๆพี่น้อง
งามๆแม่นจ้ะ
โพดบัน
แม่นหมดตลอดพี่น้อง
โอ้ยหมู่นี่หลายดอกกัน
เฮ้ย ไปละ
นำไปนำไปพี่น้องนำไป
เพิ่มต้น
เอาดอกนี้ก่อน
อู้ ขาหักใหม่พี่น้อง
มีแต่ดอกงามๆเนาะ
แม่น
ฮะอีกดอกหนึ่ง
หนาวในเด้อจ้ามื้อนี้
อืม
มีดอกนึง
อืมจักดอก
ดอกนึงจ้ะ
หาหาดอกเลยเนาะแม่นแม่นบ่ หาได้สี่
เฮ้ย
มีแต่ดอกงามๆพี่น้อง
ดอกงามๆแข็งเลยจ้ะ
เอา
เอ้ยตูมงามแห้งพี่น้อง สะออนบ่จ้า เก็บเพชรน้ำสาวปอบเด้อจ้าพี่น้อง งามๆเลยจ้ะ
สาวปอบเก็บเห็ด
โอ้
เทิงเก็บเห็ดเทิงไห้บ่
เก็บเพชรเทั้งไห้ หนาวแห้งพี่น้อง
<laughs> เป็นหวัดพี่น้อง เอา เขาแล้วสามหมผ่านไปพี่น้อง ลุ้นลุ้นกันต่อหมหมที่สี่พี่น้อง ลุ้นกันยาวๆว่าสิได้สิมานซ้ำได้หมดเลย เอาสามดอกเรียงเลยพี่น้องบัด เอาสป๊อป ลุย
เออพี่น้อง
ว่าสิไปโฮมสี่ยังอยู่โฮมสามอยู่พี่น้อง
จ้ะ
อีกสองดอก
โอ้ ย
เอา
งามๆเลยจ้ะ
ดอกหนึ่งพี่น้อง
อืม
เอา สองพุ่นเด้อพี่น้องนี่
มาหม้องเก่าก็พ้ออยู่หม้องเก่าพี่น้องเฮ้ย สองจูมจ้า มื้อนี้มีแต่งามๆเด้อจ้าอุ้ยขา
อีกจุ่มหนึ่ง
โอ้ยจับหยังก็บ่ได้
เย็นแน่พี่น้อง
เย็นหนาวแฮงมื้อนี้พี่น้อง
ครับผลดอกเลยพี่น้อง
เอ้า เฮ้อ
เอา หมองละตูมสองตูมพี่น้อง
โอ้ โอ้ย
แต่เสียดายเนาะ
แต่เสียดายแฮง
เอาไว้เพิ่นก็บ่ขึ้นเนาะพี่น้อง <laughs> ดินแห้งแล้วเนาะอีกดอกหนึ่งพี่น้อง
โอ้ย
ถ้ารุ่นนี้เนี่ยเห็นอยู่เนาะ
แม่น สองมัน
เอา เคลียร์บ่สปอบบัดนี้ บ่เคลียร์บ่เห็นเนาะถ้ารุ่นนี้เนาะ เอา ถ้าเคลียร์แล้วก็เห็นพี่น้องบัด เอา พอเคลียร์อยู่ตัวเนาะ
นี่สามดอก
เอา ใส่ละ
นี่ดอกหนึ่งนี่สองดอก
อืม
เคลียร์บ่เห็น
เพิ่นกำลังโผล่เนาะเอาเก็บเลยเก็บเลย
เดี๋ยวเนาะ
อืม
เคลียร์ก็บ่เห็นติล่ะ
ดอกอีกสองดอก โอ้ยถ้ารุ่นนี้บ่เคลียร์บ่เห็นแล้วนี่
บ่เห็นแต่ว่าใหญ่อะไดฮะ
อืม สีคือบ่แดงเนาะ
เพิ่นกำลังสิขึ้น
เอา บรรยากาศอยู่ป่ายามมื้อเช้าพี่น้อง เสียงจากธรรมชาติพี่น้อง นะมาครับ อืม
ดอกแบบงามจ้า
อยู่ใต้ใบตองบ่สปอบ
แม่นถ้าบ่เคลียร์บ่เห็นพี่น้องขามันสั่น
เอา เห็ดดอกก็ยังมีให้เก็บอยู่พี่น้อง เอา เห็ดแดงนาพี่น้อง
เปลี่ยนไม้กับมันอยู่เนาะ
อืม เข้าไม้สองพี่น้อง
<laughs> สองไม้เด้อพี่น้องแต่ว่าก็งามเด้อล่ะ
เอา
เห็ดลังซ้ำจ้ะพี่น้อง
ดอกงามอยู่เนาะ
ดอกงามอยู่ แต่ว่าห่างแห้งเด้อ
สองดอกเอาได้บ่
บานแข็ง
ดอกเนี่ย
ดอกมันเป็นเสือ
ไว้เป็นเสือบ่
เสือ
เอา
บ่ได้เฮ็ดกอก็เอาเฮ็ดลังซ้ำนะพี่น้องเอ้ยไข่ก็บ่มี
อีก
ดอกนึงจ้ะ
ดี ดีเลยยังบ่พอเฮ็ดรังซ้ำอยู่เนาะ
เนาะ
เอาอีกดอกหนึ่งพี่น้อง
ขอไปเรื่อยๆดีเด้อจ้ะ เฮ็ดลังซ้ำก็แกงแสบคือกันเนาะ
อืม แกงหวานนะพี่น้องเฮ็ดน้ำหมองเนาะ บานแข็งเนาะสปอบ
บานแข็งจ้ะ
เอาไปแกงพี่น้อง
ไปแกงสดร้อนๆทั้งเว้น
เอาสามดอกพี่น้องมัน
โอ้ยยังงามอยู่เนาะ เฮ็ดลังซ้ำเด้อจ้าพี่น้อง
อีกสองดอกพี่น้อง
ปีนี้สิเก็บฮอดปีใหม่พุ่นล่ะพี่น้องจะค่อยเซาเก็บ
แต่ว่าอากาศก็คือนะพี่น้องมันอากาศให้บดเนาะสปอบ
แม่น
อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
นั่นว่าสิบ่หมานพี่น้องได้คือเก่าหมานคือเก่าจ้า
เอา
อ้าวมาหมานอยู่นี่เนาะ
เอาอีกดอกหนึ่งพี่น้อง ว่ามันสิส่งคืออยู่บ่สปอบ
คืออยู่จ้ะ
เอา หลังจากเปลี่ยนไม้พี่น้อง มาลุ้นน้ำกันไม้ซองสิเป็นจังได สิได้สิมานบ่ คือบ่สปอบ เอา คืออยู่ว่าซั่น เอาลุ้นน้ำกันยาวๆพี่น้อง เอา ดอกหนึ่งพี่น้อง
สีสัมๆเนาะออกสีแหล่ๆแน่น้อยหนึ่ง สีม่วงๆ
เอา
โอ
สีนั่นงามอยู่พี่น้องแต่ว่าคือดอกหน่อยเด้อล่ะ
้ หน่อยก็เอาเฮ็ดหน้าหนาวพี่น้อง
เอา ออกสีม่วงๆเด้อพี่น้องบัด
หลังซ้ำจ้าพอไปเรื่อยๆได้เก็บไปเรื่อยๆอยู่เด้อจ้าพี่น้อง
เอา จะมีให้เก็บไปเรื่อยๆพี่น้อง
ดอกเนาะ <laughs>
ดอกหน้าแรงพี่น้อง หูยังเหรอพี่น้อง เอาอีกสองดอกพี่น้อง
สามนี่ดอกหนึ่ง
ใส่ โอ้ย
นี่ดอกหนึ่ง
คือหานับสาม
อีกดอกหนึ่ง
โอ้พี่ เอา
ดอกใหญ่เลย
แบบใหญ่เลยเนาะดอกเนาะ
เออ งามอยู่เด้ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เห็ดหลังสำเด้อจ้ะพี่น้อง งามงามจ้า ดอกหนึ่งจ้ะ เป็นเห็ดหลังสำเด้อจ้ะพี่น้อง งามงามจ้ะ แต่ว่าออกห่างๆเด้อจ้ะเป็นเห็ดน้ำหมอกแกงแสบแกงหวานจ้า
เอา เห็ดหลังซ้ำอีกดอกหนึ่งพี่น้อง
ของโครงการเนาะ
เหลือครึ่งหนึ่งวะ
เครื่องหนึ่ง
เอา แห้งๆก็ยังมีให้เก็บอยู่พี่น้อง
เอาดินจ้ะพี่น้อง เอาเบิดละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เห็ดน้ำหมอกเนาะ
จ้ะ
อีกสามดอกพี่น้อง
ไปเก็บไปเล่นไปเนาะ ตูมก็ยังมีอยู่แห้งๆก็ได้
เอา
พอเรื่อยเก็บเรื่อยได้อจ้า
สีขาวก็ยังมีอยู่พี่น้อง
แม่น
เอา สำหรับคลิปวันที่ ยี่สิบสามธันวาคมหกห้าพี่น้อง ก็คือสิแม่นได้เดินทางกลับแล้วล่ะพี่น้อง ส่วนยอดใดยอดมานก็ถือว่า มานพอสมควรอยู่พี่น้องมื้อนี้ สำหรับมื้อเฮ็ดไหวเนาะสปอบเนาะ
จ้ะ
เฮ็ดก็เริ่มอึดแล้วพี่น้อง สิปีใหม่แล้วเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าส่วนมากสิมานเป็นเฮ็ดกอพี่น้องมื้อนี้ สีสีสันนี่งามขนาดเนาะ เอาสปอบ
สวัสดีจ้ามื้อนี้สาวปอกัตนาคงจะได้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนเด้อจ้า ชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำเด้อจ้า
เอา ก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง ฝากช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำเนี่ย เอาคลิปหน้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณครับผม เอามื้ออื่นไปลุ้นกันใหม่พี่น้อง ว่าสิได้สิมาแนวใดมื้อมื้ออื่น เฮ็ดก็เริ่มบางแล้วพี่น้องก็คือสิแม่น หาบักหอยบ่สปอบ
หาบักหอยมื้ออื่น
<laughs> น่าจะเป็นครัวบักหอยพี่น้องมื้ออื่น